ไปดูไอเดียดีๆของธนาคารขยะชุมชนหนองหัวฟานกลางบ้าน อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ที่ต้องการกระตุ้นให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของขยะ และช่วยกันบริหารจัดการขยะภายในชุมชน นอกจากจะใช้วิธีการคล้ายกับร้านรักซื้อรับซื้อของเก่าตามปกติแล้วนะคะ แต่ที่แปลกกว่าที่อื่นก็คือการรับซื้อข้าวสวยที่เหลือกิน และนำไปตากจนแห้ง หรือที่เรียกกันว่าข้าวตาก ให้ราคากิโลกรัมละ สาม บาทเท่านั้นค่ะ ในการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของธนาคารขยะชุมชนหนองหัวฟานกลางบ้าน นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาสนใจไอเดียการรับซื้อข้าวตาก ซึ่งทางธนาคารจะรับซื้อในราคากิโลกรัมละ สาม บาท และขายออกราคากิโลกรัมละ ห้า บาทค่ะ โดยจะมีกลุ่มชาวบ้านเลี้ยงเป็ดและไก่มารับซื้อเป็นไปเป็นอาหาร โดยจะนำไปแช่น้ำให้อ่อนก่อนที่จะให้สัตว์กินนะคะ ถือว่าธนาคารขยะแห่งนี้เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวที่รับซื้อข้าวแห้งจากชาวบ้าน เป็นการบริหารจัดการขยะเปียกอีกทางหนึ่งด้วย โดยในทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน ซึ่งเป็นวันเปิดรับซื้อขยะจากชาวบ้านที่เป็นสมาชิก จะมีชาวบ้านนำข้าวตากมาขายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม รวมทั้งรับซื้อของเก่าทั่วไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นขวด เหล็ก หรือน้ำมันเก่าค่ะ เรื่องนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาชื่นชม แล้วก็ยกให้เป็นธนาคารขยะต้นแบบ เป็นตัวอย่างที่ดีในการบริหารจัดการด้านการเงินให้กับชาวบ้านที่เป็นสมาชิก ได้มีเงินได้มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันจากการเก็บขยะมาขาย และยังช่วยลดปริมาณขยะภายในชุมชน โดยยอดสะสมทางบัญชีที่มีสมาชิกเพียง แปดร้อยสิบเจ็ด ราย แต่มีเงินฝากจากการขายขยะของชาวบ้านสูงถึง สามล้านห้าแสนบาทค่ะ ซึ่งหากทุกเทศบาล อบต.ในพื้นที่นครราชสีมาที่มีอยู่กว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง สามารถดำเนินงานและมีเงินฝากในบัญชีธนาคารได้แห่งละ หนึ่ง ล้านบาท ก็จะมีเงินหมุนเวียนเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนได้ไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาททั้งจังหวัดเลยทีเดียวค่ะ